ในฐานะที่เป็น
แม้กระทั่งเด็กน้อยก็เดือดร้อนครับ
คน คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองนะคะ อยู่มานานเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเช่นกัน แต่ว่าอีกฐานะตำแหน่งหนึ่งของท่าน ท่านก็มีหน้าที่นะคะ โดยศักดิ์และสีของผู้ที่เป็นสมาชิกสภาเขตสะพานสูง ท่านก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะเข้าสู่ที่ประชุมในระดับเขต และหาช่องทางแนวทางในการที่จะช่วยเหลือและก็แบ่งปันแบ่งเบาความทุกข์ความเดือดร้อนของเราในครั้งนี้ก็หวังว่าพี่ชาญจะเป็นอีกหนึ่งความหวังให้น้องๆได้หวังว่าพี่จะช่วยเราได้บ้างนะคะ แม้จะมีแสงลิบหลีเพียงใดก็ตาม เหตุที่เบญจวรรณพูดว่ามีแสงลิบหลีนั้นก็ด้วยเหตุที่ว่าข่าวเรื่องของการจะประชุมบอร์ดในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นั้น ต่อให้มีการประชุมบอร์ดก็ตามนะคะ ก็จะมีแนวโน้มว่าท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ท่านก็ถืออำนาจในฐานะของ ผู้ว่าการการเคหะที่จะเซ็นในนิติกรรมสัญญาใดๆได้โดยอำนาจของผู้ว่าการการเคหะ ทั้งนี้อาจจะไม่ต้องเข้าประชุมบอร์ดเลยด้วยก็ด้วยซ้ำไป นั่นก็ทำให้เรารู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าถ้าหากว่าท่านใช้อำนาจในฐานะของผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติที่จะเซ็นในการจะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้โดยไม่ผ่านมติที่ประชุมบอร์ดแล้วนะคะ เราก็ไม่อาจที่จะหวังได้ว่าที่ดินแปลงนี้จะตกเป็นของมือของเจ้าของที่ดินเอกชน และไม่อาจจะหวังได้เลยว่า ถ้ารถเมล์เก้าสิบสามนี้จะยังคงอยู่กับเรา นั่นก็มีความเป็นไปได้ว่า เมื่อ เจ้าของที่ดินรายใหม่เมื่อซื้อที่ดินการเคหะได้แล้ว ท่านก็คงจะคำนึงถึงประโยชน์ที่จะทำให้มันเกิดงอกเงยเป็นผลกำไรในที่ดินของท่าน นั่นก็คือก็ต้องเอาสิ่งซึ่งขวางทางจราจรที่ท่านจะทำเป็นถนนเข้าสู่ที่ของท่านออกไปไว้นะคะ ก็ขออนุญาตเรียนด้วยความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่เราเป็นผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองว่าหากท่านต้องทำเช่นนั้นจริงนะคะ ก็ขอได้โปรดเห็นใจคนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองนะคะ อธิบายให้เราเข้าใจสักนิดสื่อสารกับเราหน่อยเถอะว่าท่านอาจจะเอารถเมล์เก้าสิบสามไปไว้ที่ไหนนะคะ ก็มีข่าวแว่วมาจากวงในค่ะว่าท่านบอกว่าถ้าเช่นนั้น เรื่องของท่ารถเมล์นี้เนื่องจากว่าเป็นท่าที่อยู่ริมถนนย้ายไปไว้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเดือดร้อน หรือทำเป็นเรื่องราวใหญ่โตอย่างที่พี่ชาญพูดไปว่า ยังไม่เห็นกระรอกเราก็โก่งหน้าไม้แล้วนั้นอันความเป็นจริงก็คือว่าถ้าเราไม่โก่งหน้าไม้รอกระรอกเกิดจริงแล้วเราก็ไม่อาจที่จะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะดังนั้นเราจึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่าเพื่อที่จะเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลมอย่างน้อยถ้าเสียงนี้ส่งตรงถึงผู้มีอำนาจของการเคหะแห่งชาติและท่านได้ใช้วิจารณญาณหรือมโนสำนึกในฐานะของคนไทยด้วยกันนะคะให้ท่านได้มองเห็นถึงปัญหาความทุกข์ยากปัญหาความเดือดร้อนที่จะตามมาหากท่านต้องตัดสินใจเพื่อที่จะซื้อขายที่ดินแปลงนี้กับเจ้าของที่ดินเอกชนที่อยู่ด้านในซึ่งเป็นที่ดินตาบอดก็ตามนะคะก็ขอได้โปรด หันมองคนจนๆตาดำๆที่จะต้องใช้บริการรถข้าวสามขอสมกในหมู่บ้านนักกีฬาแห่งนี้สักนิดว่าหากขายแล้วพวกเขายังจะต้องลำบากเดือดร้อนเนื่องจากบริการสาธารณะไม่อยู่ณที่จุดนี้แล้วท่านมีแนวทางท่านวางแผนหรือมีแผนการอย่างไรในการแก้ไขปัญหาให้เราและอีกประการหนึ่งนั้นด้วยความเห็นที่ว่าการซื้อขายที่ดินแปลงนี้แม้ชอบด้วยกฎหมายเพียงใดก็ตามหากด้วยมโนสำนึกของท่านยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้างก็ขอท่านได้โปรดไตร่ตรองใคร่ครวญอีกสักนิดว่าการตัดสินใจของท่านนั้นชอบด้วยทำนองคองธรรมหรือไม่หรือหากการตัดสินใจครั้งนี้ต้องต้องขึ้นอยู่กับแรงกดดันไม่ว่าจะทางการเมืองหรือจากผู้อำนาจบารมีใดๆก็ตามก็ขอท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณในฐานะของผู้บริหารระดับสูงของการเคหะแห่งชาติได้ตัดสินใจไตร่ตรองใคร่ครวญอย่างรอบคอบอีกครั้งทั้งนี้เพื่อประโยชน์สุขของชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาอันเป็นวิสัยทัศน์ของการเคหะแห่งชาติที่มีนโยบายมีวิสัยทัศน์ที่จะจัดสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อบริการให้แก่ผู้มีรายได้น้อยเพื่อบริการให้แก่คนยากคนจนทั้งหลายซึ่งวันนี้คนยากคนจนในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง สองหมื่น กว่าคนกำลังรอและคาดหวังด้วยแรงศรัทธาว่าท่านจะกรุณาเห็นใจคนจนวันนี้ขอได้โปรดตัดสินใจเข้าข้างเราเถิดเข้าข้างคนจน สองหมื่น กว่าคนที่ไม่มีปัญญาจะซื้อรถขี่ได้ทุกบ้านที่ไม่มีปัญญาจะมีรถเก๋งขับได้ทุกคนยังต้องอาศัยบริการรถขอสมกก็ขอได้โปรดอย่าได้ขายที่ดินแปลงนี้เลยขอได้โปรดเอาที่ดินแปลงนี้ไว้เพื่อให้เป็นที่ตั้งของท่ารถเมล์เก้าสิบสามต่อให้วันนี้ท่ารถเมล์เก้าสิบสามจะเป็นเพียงท่าเล็กๆแต่ก็เป็นท่าที่อยู่กับเรามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วถึงแม้คณะถึงแม้กระทรวงคมนาคมจะเป็นหน่วยงานตรงที่พี่ๆขอสมกจะต้องขึ้นต่อการจัดตั้งตามระเบียบของกระทรวงคมนาคมก็จริงแต่เบื้องหลังของผู้มีอำนาจที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นั้นท่านก็สามารถที่จะชี้ที่จะสั่งหรือมีอิทธิพลเหนือการโยกย้าย ท่ารถเมล์เก้าสิบสามขอสมกแปลงนี้อยู่ดี ข้อมูลนี้แม้จะไม่ชัดเจนด้วยเราไม่อาจมีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าการซื้อขายเกิดขึ้นแน่นอน ท่านผู้มีอำนาจซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินจะย้ายท่ารถเมล์เก้าสิบสามแน่นอน แต่หากด้วยเราใช้วิจารณญาณประเมินเอาตามสภาพเอาที่เกิดขึ้นจากความเป็นจริงว่าวันนี้แหล่งข่าวภายในระบุชี้ชัดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การประชุมบอร์ดในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันพฤหัสที่จะถึงนี้นั้น การเคหะขายแน่นอนนั่นคือความหนักใจนั่นคือความวิตกทุกข์ร้อนนั่นคือความกังวลว่าถ้าขายจริงแล้วการเคหะทำเช่นนั้นเราจะเดือดร้อนหรือไม่ นอกเหนือไปจากการขายที่ไม่ชอบด้วยทำนองคองธรรมแล้วนั้นท่านกำลังจะสร้างความเดือดร้อนท่านกำลังจะสร้างบาปอย่างใหญ่หลวงให้เกิดขึ้นกับตัวท่านเองถึงแม้ว่าวันนี้ลูกท่านจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วมิพักจะต้องมาอาศัยบริการรถขสมกแต่ลูกหลานของคนในหมู่บ้านนักกีฬาที่ยังต้องมาโรงเรียนโดยอาศัยรถเมล์ขสมก ที่ยังต้องไปโรงเรียนโดยอาศัยรถเมล์ขสมก ที่ยังต้องไปทำงานที่ยังต้องไปทำมาหากินต่างถิ่นอาจจะไปเชื่อมต่อกับรถเมล์สายอื่นข้างนอกอาจจะไปเชื่อมต่อกับบริการสาธารณะอื่นข้างนอกแต่ทั้งนี้ก็เริ่มต้นที่หมู่บ้านนักกีฬาก็เริ่มต้นที่นี่ก็เริ่มต้นที่ท่ารถเมล์สายเก้าสิบสามแห่งนี้ สองหมื่นกว่าชีวิต ไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านนักกีฬาเท่านั้นยังรวมพี่น้องชาวอีสาพี่น้องประชาสุขคอนโดพี่น้องโครงการศรีพฤกษาพี่น้องปรางทิพย์พี่น้องหมู่บ้านแสงทองพี่น้องหมู่บ้านกลางเมืองพี่น้องหมู่บ้านอยู่สบายและพี่น้องตลอดแนวเส้นทางรถเมล์สายเก้าสิบสามวิ่งผ่านล้วนต้องเดือดร้อนทั้งสิ้นขอได้โปรดเห็นใจคนที่ต้องเดือดร้อนอันเนื่องมาจากการตัดสินใจของท่านในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้ด้วยเถิดหากเสียงนี้ดังได้ยินถึงท่านเราก็หวังว่าท่านจะลองพิจารณาให้รอบคอบอีกสักครั้งก่อนตัดสินใจหวังเพียงว่าท่านจะเห็นใจคนจนหวังเพียงว่าท่านจะหันมองเห็นตาดำๆของลูกหลานเราที่จะต้องเดือดร้อนอันเนื่องจากการที่ท่านจะต้องตัดสินใจและขายขายที่ดินแปลงนี้ให้กับเจ้าของที่ดินเอกชนเพื่อเปิดทางเข้าเข้าสู่ที่ดินแปลงในดังนั้นขอวิงวอนท่านกราบท่านด้วยชีวิตว่าได้โปรดเห็นใจคนจนเถิดอย่าขายเลยเหลือเก็บไว้ให้มันเป็นพยานให้มันเป็นสักขีพยานเป็นสัญลักษณ์ว่าวันหนึ่งเราเคยต่อสู้เพื่อให้คงไว้ซึ่งสิ่งนี้ขอให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปชั่วลูกชั่วหลานว่าพ่อแม่ได้ทำสิ่งดีๆไว้ให้เขาขอให้มันเป็นสำนึกดีๆที่คนในหมู่บ้านนักกีฬาจะรู้สึกดีต่อท่านขอให้คนในหมู่บ้านนักกีฬาได้รู้สึกเป็นบุญคุณได้รู้สึกขอบคุณที่ท่านได้ทำสิ่งดีๆให้กับพวกเขา ขออย่าได้เป็นตราบาปในใจของกันและกันเลยขอให้อโหสิกรรมในทุกใดๆในความรู้สึกผิดคิดร้ายที่เคยเกิดเคยมีตั้งแต่ก่อนนั้นนานมาแก่กันด้วยเถิดขอเพียงท่านอย่าขายที่ดินแปลงนี้เลยเหลือเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราเถิดแม้ท่านจะอ้างในสัญญาแม้ท่านจะอ้างในพรบการเคหะว่าที่แปลงนี้เป็นที่จัดประโยชน์ซึ่งการเคหะสามารถที่จะจัดขายได้หรือทำโครงการใดๆเพื่อซื้อขายในอนาคตได้ก็ตามแม้มันจะถูกบิดเบือนจากคำว่าสาธารณประโยชน์กลายมาเป็นจัดประโยชน์ ก็ตาม เราก็หวังด้วยหัวใจอันเปี่ยมด้วยคุณธรรมหวังด้วยความมีคุณธรรมจริยธรรมในหัวใจของนักบริหารระดับสูงอย่างท่านจะได้มองเห็นว่าแม้มันจะชอบโดยกฎหมายแม้มันจะซื้อขายถูกต้องทุกประการแม้มันจะถูก มีส่วนของเงินค่าตอบแทนมากมายเพียงใดก็ตามมันก็ไม่อาจซื้อใจคนหมู่บ้านนักกีฬาได้ด้วยการซื้อขายนั้นไม่ชอบด้วยทำนองครองธรรมไม่ชอบด้วยความรู้สึกที่ชาวบ้านทุกคนจะต้องมาทุกข์ร้อนและเดือดร้อนจากการที่ท่านขายที่แปลงนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้บริหารการเคหะแห่งชาติบอร์ดการเคหะแห่งชาติที่จะประชุมกันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนวันพฤหัสหน้าวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะขอได้โปรดคิดใคร่ครวญสักนิดหนึ่งคิดถึงหัวอกคนจนๆอย่างเราด้วยเถิดขอให้ท่านได้โปรดพิจารณาตัดสินใจว่าไม่ขายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแรงกดดันนั้นจะมากมายมหาศาลเพียงใดไม่เท่าแรงต้านของชาวบ้านตาดำๆไม่เท่าแรงบาปที่ท่านจะสร้างให้เกิดขึ้นทั้งในใจของท่านเองและในใจของผู้คนสองหมื่นกว่าคนบาปนี้หนักหนาด้วยคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้เราบาปนี้หนักหนาด้วยคุณมาสร้างมาทำให้ลูกหลานเราต้องเดือดร้อนใกล้จะเปิดเทอมแล้วพฤษภานี้ฝนก็จะมาแล้วลูกหลานเราจะเดินทางลำบากเพียงใดหากไม่มีรถเมล์สายเก้าสามแม้ท่านผู้บริหารจะบอกว่าที่แปลงนี้มันเป็นที่จัดประโยชน์ซื้อขายได้โดยชอบด้วยกฎหมายแต่มันไม่ชอบด้วยทำนองคองธรรมแม้ท่านผู้บริหารจะบอกว่าอู่รถเมล์แห่งนี้เป็นเพียงท่ารถเมล์ จะย้ายไปตรงไหนเมื่อไหร่ก็ได้แม้ท่านจะบอกว่า ถ้าหากผู้ ผู้จะซื้อรายใหม่เมื่อซื้อแล้วจะไม่แตะบริเวณอาคารสีส้มเลย แต่ไม่แตะอาคารสีส้มส่วนที่พี่น้องขอสมกจะได้พักจะได้นั่งทานข้าวจะได้นั่งเป่าพัดลมพอให้คลายร้อนก่อนจะมาทำหน้าที่ให้บริการแก่พี่น้องเรานั้นจะไปพักที่ไหนจะไปนั่งตรงไหนจะเอารถไปจอดตรงไหนเป็นไปได้ไหมหากว่าท่านมีจิตสาธารณะจริงๆมีความรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจริงๆ ขอบคุณค่ะพี่สาวแสนดีก็ฝากพามาว่าถ้าเวลาที่ฝนตกแล้ว น้องๆหนูๆเด็กนักเรียนที่จะต้องเดินทางไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยโรงเรียนสมโภชพอโรงเรียนเลิกปุ๊บเขาก็จะมายืนรออยู่ที่หน้าประตูว่าเมื่อไหร่รถเก้าสามจะเข้ามารับเขาแล้วส่งเขาคำทุกคำที่หลุดจากปากของน้องหนูเมื่อพี่ๆขสมกจอดรับหรือเมื่อพี่ๆขสมกจอดให้เขาลงขอบคุณครับขอบคุณค่ะมันเป็นความรู้สึก ภาคภูมิใจมันเป็นความรักมันเป็นความอบอุ่นที่เรามีให้กันตลอดมาวันนี้ลูกหลานเราจะเอาเราจะขึ้นรถเมล์ที่ไหนเวลาขึ้นจะขอบคุณใครเวลาลงจะขอบคุณใครเพราะไม่มีขสมกมาให้ลูกต้องขึ้นไม่มีขสมกให้ลูกต้องลงแล้วน้องๆจากศรีพุทธามาไกลบางน้องบางคนอยู่ไกลถึงลาดพร้าวแต่ว่ามาเรียนที่ศรีพุทธาน้องต้องต่อรถสองต่อ ถ้าไม่มีขสมกเก้าสามน้องจะต่อกี่ต่อกว่าจะมาถึงหมู่บ้านนักกีฬาเพื่อไปเรียนที่โรงเรียนศรีพุทธา น้องจะลำบากเพียงใดถ้าฝนตกแล้วน้องจะยืนรอรถเมล์ตรงไหน
ได้ยินเสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วว่าอยู่ไหนวะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งค่ะมาให้กำลังใจค่ะพี่แดงขอบคุณค่ะพี่แดงขอบคุณนะคะ
พี่ชื่นคนนี้ น้องชื่นไม่ใช่พี่ชื่น
อ๋อพี่น้องชื่นขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ทันตกรรม
ค่ะ
ไหนว่าชื่อตอนนี้
ค่ะ
ทันตแพทย์จุฬา